สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
Mentoy สัปดาห์นี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมในการบังคับโดรน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่ง gadget ที่ได้รับความนิยมไปอย่างมาก นั่นก็คือ DJI Goggles แว่นสำหรับบินโดรนที่ทำให้ได้รับความรู้สึกเหมือนอยู่บนฟ้า ตัวจอภาพ เอช ดี คุณภาพสูง สามารถส่งสัญญาณภาพ เอช ดี จากตัวโดรน ด้วยความหน่วงเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ถือว่าเป็นสัญญาณแบบ Real Time ทำให้ได้รับความรู้สึกเสมือนจริง ขณะบินโดรน หน้าจอมีความคมชัดถึง สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล DJI Goggles มีตัวกรองแยกสัญญาณระหว่างตาทั้งสองข้าง เพื่อให้ปัญหาการมองภาพทางขวาและทางซ้ายไม่ซ้อนกัน ทำให้ได้มุมกว้าง แปดสิบห้า องศาขณะใช้งาน สั่งงานการหมุนกล้องของโดรนได้ตามตัวที่ DJI Goggles หัน ควบคุมการสั่งการได้โดยใช้ทัชแพด สวมใส่ได้ง่าย สามารถปรับขนาดของความใหญ่ของหัวได้ และปรับความคมชัดของสายตา สำหรับคนสายตาสั้นและสายตายาว มีทัชแพดในตัวสามารถเลือกเมนูและคำสั่งต่างๆได้ สามารถใช้ได้กับโดรนตระกูล Phantom สี่ และตระกูล Inspire และ Mavic Pro โดยจะถูกปรับให้เข้ากับฟังก์ชันของแต่ละตัวโดรน และยังใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้ผ่านช่อง Audio Output เอช ดี เอ็ม ไอ in Micro ยู เอส บี in Micro เอส ดี Card Reader DJI Goggles จึงถือเป็นอุปกรณ์เสริมที่มีความจำเป็นในการบังคับโดรน ซึ่งจะช่วยเพิ่มให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น และได้มุมมองภาพที่สมจริงอีกด้วย สำหรับใครที่สนใจสามารถมาทดลองและแลกเปลี่ยนความรู้ได้ที่ช็อปโดรนไทยแลนด์ ตั้งอยู่ในร้าน Art of Golf ชั้นหนึ่ง อาคารธนิยะพลาซ่า พร้อมพบโปรโมชั่นดีๆพิเศษจากทางร้านได้เลยครับ
และวันนี้นะครับก็หมดเวลาสำหรับช่วง Men's Toy แล้ว ก่อนอื่นเลยผมสัญญานะว่าผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่ผู้ชายต้องรู้ และรับรองว่าโอ้ว้าวแน่นอนครับ ท่านผู้ชมนะฮะสามารถติดตามชมความเคลื่อนไหวนะครับของรายการ Menstory ได้ทาง ช่องทางแรกครับ Facebook ครับ Menstory อยากดูคอนเทนต์ไหนซ้ำหรืออยากดูคอนเทนต์ไหนย้อนหลังเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel Menstory ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ แอดนะครับที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ at menstory อย่าลืมนะครับเป็น Official Line จะมี แอดข้างหน้าด้วย และวันนี้นะฮะผมและทีมงานทาง Menstory ลาไปก่อน สวัสดีครับ